นะ เฮ้ย ไม่ทองโอ้ โอเคโอเค มา สู้ด้วยความกดดันสุดขีดนะ บันไลและสวนกลับเราไม่ยอมนะเดี๋ยวเขาจะเตะเราลอย damage ต่างกันเกินไปเรายอมเขาไม่ได้ถ้าเกิดเขาเตะเราลอยเดี๋ยวเราตายเลยนะ นี่ผมจ่าย skill หมดแล้วนะครับผมต้องรอฟองขึ้นตอนนี้เขามีปัดป้องอะนะเขาปลดผนึกออกมาได้ละ โอเคเขาหนีนะเขารอ skill ห้าเขาขึ้นเหมือนกัน บันไล โอเค เขาปลดผนึกผมโดนเตะลอยละ ผมไม่ยอมให้เขาเตะลอยนะ ผมพุ่งเข้าไปงัดเขาขึ้นถ้าเขาเตะลอยเดี๋ยวผมตายจริง อ่ะ skill ผมหมดละผมต้องหนีละ ฟองขึ้นก่อน ผมจำไม่ได้นะเขาปัดป้องปัดป้องแล้วผมห้าวสันเข้าไปเลย เพราะเมื่อกี้เขาปัดป้องเขาพุ่งใส่เราไม่ทันนะผมห้าวสันได้เลย แล้วผมก็พุ่งเข้าไปเตะเขาลอยนะเพราะเขาก่อแตกพอดีแล้วก็ต่อคอมโบ ร่างมายาผมน่าจะขึ้นไม่ทันนะ ผมถอยดีกว่า รอ skill ขึ้นนะ อันนี้ต้องเล่นเป๊ะ ห้ามพลาดเลยห้ามพลาดเลย ผมฟองเขาได้ฟองเขาแล้ว เขาจะปลดผนึกออกมาได้นะปลดผนึกแล้ว การสิบสามเออเขาเปิดติเขาละ ผมล่างมายาใส่เขา ผมงานเขาขึ้น ชนะว่ะครับ โอเคชนะทันสวรรค์จบครับเกมสุดท้ายชนะเบบ ซี พี ต่างกันน่าสองหมื่นพอสมควรเลยนะก็จบครับผมสำหรับตัวขลุ่ยนะไปต่อตัวหมัดกันเลย โอ้โหเกมนี้กดดันมากก็คือมันเหลือสองรอบสุดท้ายรอบสองรอบสุดท้ายรอบแรกเจอคนแรงต่ำกว่าแต่ damage เยอะกว่าพอสมควร ซึ่งก็ชนะมาได้อาชีพแพ้ด้วยแต่เขาเล่นมั่วมั่วมากแต่ผมก็มั่วเหมือนกันเพราะผมรู้สึกอยากรีบๆจบประมาทเขานั่นเองอะแหละไม่ดีนะฮะอย่าประมาทเลยเพื่อเขาแบบรับจ้างมาเหมือนกันส่วนเกมสอง นั่นอะอย่างที่เห็นอะเขาก็ประมาทผมนะเพราะ ซี พี เขาต่างเขาตีผมสองทีเลือดหายไปสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ก็ตามนี้อาชีพเขาแพ้เราด้วยนะจริงๆเขาอาจจะไม่ได้ประมาทก็ได้แต่ว่าอาชีพเขาแพ้เราอะเพราะเราขังได้นะถ้าเกิดเขาปาดไม่โดนเราก็คือทำอะไรไม่ได้แล้ว โอเคไปต่อกันที่ตัวที่สามเลยนะ let's go.